สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้มีสินค้าใหม่เข้ามา 1 ตัวนะครับ บนภายใต้แบรนด์ JS Racing นะครับจะเป็นฝากระปุกน้ำมันเบรก Brembo ขนาด 15 มิลลิลิตรนะครับก็ จะเป็นฝาอลูมิเนียม CNC ไดสี 2 สีนะครับก็JS Racing เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า JS Racing เนี่ยจะเป็น Make in Thailand นะครับโรงงานผลิตที่เมืองไทยนะครับแต่ก็มีเทคนิคการไดสีเหมือนต่างประเทศละก็คือไดสองสีนะครับไดสองสีกัดลายนะครับไดสองสีกัดลายถ้าเราเคยเห็นอยู่ตามต่างประเทศที่เป็นฝาดิสเบรกที่เป็น2สีนะครับแต่ตอนนี้คือเมืองไทยโรงงานเมืองไทยสามารถทำ2สีได้แล้วนะครับสามารถทำ2สีได้แล้วก็ฝากระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยสำหรับ กระปุกน้ำมันเบรก Brembo จะใส่ปั๊มอะไรก็ได้แต่ขอต้องเป็นกระปุกปั๊ม Brembo นะครับ15มิลลิลิตรก็คือขนาดเท่านี้นะครับจะเป็นสีชาสีขาวสีอะไรก็ได้นะครับ สามารถใส่กระปุก 15มิลลิลิตรได้ทุกกระปุกนะครับทุกกระปุกเลยก็จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกแบบนี้เวลาใส่ก็คือฝาแต่งสวยงามตัวนี้จะเป็นฝาแต่งสวยงามนะครับก็ เดี๋ยวนี้เมืองไทยค่อนข้างที่จะ เทคโนโลยีก็ตามเมืองนอกทันละก็คือเป็นการได้2สีนะครับเป็นการได้2สีอันนี้ก็คือยิงแบรนด์ภายใต้ JS Racing นะครับก็ทั้งหมดมีอยู่5สีนะครับแต่ตอนนี้คือสีทองยังไม่เข้ามาจะมีสีเขียวดำแดงดำเงินดำแล้วก็น้ำเงินดำแล้วก็ทองดำนะครับมีทั้งหมด4สีราคาต่อ1ฝาคือ350บาทต่อ1ฝานะครับราคาย้ำราคา1ต่อ1ฝาคือ350บาทนะครับก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ inbox เข้ามาได้เลยครับเพจ KD Project Racing หรือเข้าไปซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับทาง KD ได้ add เข้าไปแล้วจำหน่ายสินค้าพร้อมส่งแล้วตอนนี้สินค้าเข้ามาหลายร้อยอันก็เยอะพอสมควรถ้าร้านใดสนใจที่จะนำไปขายต่อก็ติดต่อสอบถามมาทาง KD ได้นะครับมีราคาขายส่งให้นะครับอันนี้ราคาขายปลีกราคาหน้าร้านอยู่350บาทเท่านั้นไม่ได้แพงอะไรนะครับก็สวยงามนะครับสินค้า Make in Thailand นะครับไม่ใช่ของจีนแล้วเรามายิงโลโก้ไม่ใช่นะครับสินค้าเมืองไทยได้สีเมืองไทยนะครับก็ ขอฝากตัว product ใหม่ของ JS Racing นะครับแล้ว JS Racing จะมีสินค้าเข้ามาใหม่อีกหลายๆตัวนะครับคอยติดตามกดติดตามเพจไว้นะครับเราจะนำเสนอสินค้าของภายใต้ JS Racing เข้ามานะครับก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับจาก KD Project Racing ครับขอบคุณครับ